เมืองสะหวันนะเขตนะ มาเราเบิ่งยามแลง โอ้ครับแมงขี้โป้มครับกิโล แมงกิโลครับนี่
มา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  ก็มันสิไปตอนแรกเขาส่ง
บรรยากาศตลาดยามแลงนะเมืองไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับ บรรยากาศยามแลงมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะ โอ้ครับช่วงนี้หน่อไม้หลายครับช่วงนี้ หน่อไม้เยอะมากครับ
ผักกาดเด้อใหม่ๆเด้อนางเอ้ยผักกาดใหม่
โอ้ครับมี ครับมีผู้คนมาซื้อของครับ โอ้ครับ มีนี่พร้อมไหมนี่ไหม แม่ยังไงไม่จักจั่นบ่
อืมนางจักจั่น
โอ้มีเสือในยามนี้เนาะ นะครับหน้าหนาวมีจักจั่นแล้วครับ หน้าจักจั่นนั่นนี่อาหารป่าสุดยอดเลย อันนี้แม่ตลาดสวรรค์ไซบ่
เออสวรรค์ไซ
สวรรค์ไซเนาะ
สามัคคีไซ
สามัคคีไซบ่ สามัคคีไซเนาะ ตลาดสามัคคีไซครับอันนี้ ปลาน้ำโขงนี่โอ้ปลา ปลาย้อนปลากดปลาเสื่อมมีชูเนียวเลยนี่ น้องควายน้องงัวนี่
หนู
น้องงัวเนาะ ตลาดสามัคคีไซครับเมืองไกรสอนพรหมวิหาร บรรยากาศแม่ค้าขายปลาโอ้คนนะ ในช่วง ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงต้นฤดูหนาวครับบรรยากาศผู้คนก็ เริ่มหาของอาหารตามฤดูกาลมาขายนะ มาเลาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงตลาดใหญ่ประจำเมือง สะหวันนะเขตครับ วันนี้ครับผมภูมิใจจากแม่โขงออนทัวร์มาเลาะมาเที่ยว ยามแลงครับตลาด สามัคคีไซครับเมืองไกรสอนพรหมวิหารครับ โอ้ปลานิลครับสดๆเลยครับยังบ่ตายด้วยนี่
โอ้ยย่างไปเอาบ่ บ่จะพูน
โอ้ครับบรรยากาศสุดยอดครับ
ไปเอาอยู่เฮือนนี่
บรรยากาศยามแลงครับนะ โอ้ครับปลาขาวครับปลาขาวเอาไปมกนี่แซ่บไปนี่ไปมกนี่ โอ้โหแม่ค้าขายปลาครับ
ว่าได้
อ่าแม่ค้าขายปลาเนี่ย
ทางนี้นะแม่ค้านั่งยิ้ม มันแม่ค้าขายหยังทางนี้นะแม่ค้านั่ง
โอ้ครับ ไม่เท่าขายปลานี่โอ้ปลาข้าวบ่นี่ปลาข้าวบ่ ปลาครบเนาะโอ้ปลาครบ ปลาครบกับตัวใหญ่มากครับ
พบปลาน้ำของงามๆใหม่ๆเลยปลาที่หนึ่ง
ปลาเยอะมากครับนี่เที่ยวมาหลายขนาดนี้ มันตายแล้วบ่ครบแล้ว <laughs> ปลาน้ำคลองบ่ใหญ่นี่
แม่น
โอ้ครับปลาน้ำโขง นี่ครับบรรยากาศยามแลงครับผู้คนก็ เพิ่งเลิกงานกำลังเลิกงานครับอยู่ในช่วงเลิกงานเนาะ ก็มาแวะตลาดมาซื้อของกินนะนะมีกับข้าวกิน มีกบมีเขียดมีปลากดครับ ปลาลาดก็มีครับปลารสปลาลาดก็มี โอ้กบเขียด มีกบมีเขียด นี่ครับปลาสะแงงครับปลาสะแงง ปลาสะแงงอันนี้ โอ้มีปลาลาดด้วยครับปลาลาด ปลาลาด สามพันแปดสิบบาท นี่ครับพวงละแปดสิบบาทนะครับพี่น้องนี่แปดสิบบาท ปลากดปลาสะแงงนะ ปลาเสื่อม โอ้ครับยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับสดๆเลย โอ้ครับมีมีปลารสด้วยครับปลารส แม่ค้ากำลังห้อยปลาขายพวงละแปดสิบบาทบ่ แม่นบ่ โอ้ครับเบิ่งแม่ค้าห้อยปลานะ โอ้ครับกบใจครับกบใจสองตัวนี่ กบตัวใหญ่มากครับสามฝ่ามือเลย แคบหมูครับแคบหมู โอ้แคบหมู โอ้ โอ้ปลาหลายขนาด <laughs> ปลาเยอะมากครับมีหน่อไม้ครับหน่อไม้ บรรยากาศยามแลงตลาด สามัคคีไซครับนี่ไข่ก็มีครับไข่เพียงละสองพันแปดสิบบาท นี่ ปลานางปลานาง แม่ปลานางบ่ครับอันนี้ ปลานางปลานิลปลาปากบ่นะ ปลานางปลานิลปลาปากโอ้โหครับสดๆเลยครับยังบ่ตายนี่ ครับสำหรับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นตลาดใหญ่ประจำเมืองไกรสอนพรหมวิหารแขวง สะหวันนะเขตสปป.ลาวเด้ครับ ตลาดแลงนะ ตลาดสามัคคีไซครับ โอ้ เอ้ยอันนี้แม่นตลาดสามัคคีไซบ่ แม่นเนาะ อันญี่ปุ่นแม่นสวรรค์ไซบ่อยู่บ่ โอ้ เนื้อหมูหรือเปล่านี่ นี่ครับเนื้อหมูตากแดดครับนี่ เนื้อหมูตากแดด บรรยากาศยามแลงครับตลาด สามัคคีไซครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าของขายน้อยครับแม่ค้าเพิ่น หยุดนะโอ้มีครับมีไข่มดแดงด้วยไข่มดแดงกับหมากแข้งครับ มะเขือพวงนะ บรรยากาศยามแลง ผู้คนก็กำลังเลิกงานเนาะวัน วันศุกร์ครับมามาย่างนาเนี่ยครับผักกาดดอกผักกาดดอก มีผักกาดดอกมีลูกต่อด้วยครับมีถั่วมีลูกต่อขาย โอ้มีดังต่อด้วย โอ้ครับตัวต่อตัวต่อนี่
อือ
ตัวต่อตัวต่อ
ต่อ เบิดแล้วเด้ยังสามกล่องซั่น ผักละลายนะ ห้าพันล่ะ
อาหารป่าบ้านเฮาครับ
เลือกเอาลูก หักใหม่ๆลูก
โอ้
สี่พันเขานะไหม
ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับช่วงเช้าจะหนาวจัดครับแต่ว่าช่วงสายๆเที่ยงๆบ่ายๆอากาศจะร้อนจัดเลยครับ สำหรับเมืองสะหวันนะเขตก็อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดมุกดาหารครับพี่น้อง นี่ครับมีหน่อไม้ครับหน่อไม้หน่อไม้ มีหน่อไม้มีหมักบวบแล้วก็มีมันครับ ครับมัน มันยาวมากมันยาวมาก มันใหญ่ครับมันใหญ่
เออหายคิดอีก
เลาะเบิ่งบรรยากาศนะ โอ้ครับพี่น้องครับตลาดนี่ตลาดใหญ่เลยครับ สามัคคีไซนะ นะครับมีหน่อไม้มีมะขามครับขาย เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งทาง YouTube ครับแม่โขง ออนทัวร์ Mekong City ครับ ค้นหาคำไหนก็เจอครับ โอ้ โอ้ หน่อไม้ต้มครับหน่อไม้ต้มมานี่
ก็ยังมาแถม
โอ้ครับหน่อไม้ครับ มาหลอกเก็บบรรยากาศยามแลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะ โอ้มาสไลด์มามาละขี้นก มาละขี้นกครับ ไม่น่าเชื่อว่าเมืองสะหวันนะเขตครับยังมีหน่อไม้ขายอยู่นะ โอ้ครับ หน่อไม้ต้มหมดใหญ่นี่ ต้มบ่นี่ โอ้ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ไปถ่ายเอาแต่หน่อไม้เด้อถ่ายเอาข่อยน้ำแน่
<laughs> เออโอ้เฮ็ดซื้อมาบ่เลยนี่ ปลูกปลูกเองบ่ โอ้ เฮ็ดนางฟ้าแล้วบ่ ครับ ตลาดลาวนี่ครับทุกตลาดนะครับผักสดนี่เยอะมากครับพี่น้อง ผู้คนนิยมกินผักนี่เนาะ ครับผักท้องถิ่นผักกาดครับผักกาดผักขมิก ผัก อีเลิศครับมีซุแนวครับนี่ผักกาดนี่ นี่ผักขมิกกินกับลาบมันนี่แซ่บนี่
โปรโมชั่นทานข่อย จะถ่ายเอาคนได้จะถ่ายเอาคน
เออครับ <laughs> ไม่ค่าอายครับไม่ค่าอายนางเข้มนางเข้ม ราคานางเข้มครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดเนาะในโซน อาหารสดครับอาหารท้องถิ่นมีปลามีมีผักครับแล้วก็มีพวก ฮังโตขายครับ อันนี้เป็นส้มหมูครับนี่ ราคาส้มหมูนี่ ครับผักกาดครับ ผักกาดกินกับลาบพะนานี่ ผักกาดกินกับลาบครับพี่น้อง
ไม่ได้เฮ้ยมันหน่อยแห้ง
ครับ เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ่งตลาดผมครับบักใหญ่นี่ครับตลาด ตลาดสามัคคีไซตลาดแลงเมือง สะหวันนะเขตถือว่าเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ขนาดนะครับ มองไปครับริบหูริบตาครับ โอ้ครับบรรยากาศ ในค้าขายปลาครับ ปลาเฮียเลยครับนี่ปลาไปแล้วปลาไปแล้ว โอ้ครับปลาน้ำโขงครับปลาน้ำโขงเยอะมากครับพี่น้อง ปลาคบปลาข้าวปลานางมิชูเนลครับปลาน้ำโขงบ้านเฮานี่โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ ครับ ครับปลาน้ำโขงเยอะมากครับพี่น้องนี่ครับ ปลาคบปลาข้าวครับปลาป้า นี่ข้ายกอยู่ปลาตองปลาตองปลาตอง เออปลาตอง
เอาแบบใดเอาเลย เอาแบบ
อันนี้ได้ดีกว่าจะขูดนะดีกว่าที่ซื้อตัวขูดนะเขาซื้อแต่พอเขาไปยังแพงเขาไปขูดเขาแห้งเขายังได้ได้กำไรจากคนตัวนี้นะเขายังซื้อ
รุ่นนี้อิ่มด้วย รุ่นอิ่มด้วย
เลาะต่อครับเราเบิ่งบรรยากาศยามแลงนะ มาเบิ่งอาหารตามฤดูกาลของเมืองสะหวันนะเขตครับยามแลงวันในช่วงต้นหนาวที่มียังขายเนี่ย ครับมีปลาตองปลาบู่ปลากดคังปลาลาดครับ โอ้ครับปลาลาดครับ ปลาลาดตัวใหญ่มากครับปลาลาด
สามพัน
โอ้ครับตัวใหญ่มากครับปลาลาดนี่ ปลาบนะ
เด้สามพัน